สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอลูกค้าครับผม เป็น พี พี วี แนวหน้าของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เลยครับผมนะ อยู่นี่เลยครับซ้ายมือผมเลยกับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่า เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผมนะ สองจุดสี่ จี ที Premium แปด เกียร์ด้วยกันนะครับผมนะ เป็น โฟร์ wheel ด้วยอ่ารอบคันก่อนเลยนะครับ คันนี้ได้มาใหม่เนียบกริบทุกจุดเลย เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะครับผมนะ โอ้โห สดใส สีดำตัดกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมนะ สว่างสดใสครับ มาพร้อมกับชุดไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมนะ อ่า เห็นไหม มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับผม คันนี้เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยมี สี่ จุดแล้ว นี่ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผม คันนี้ครับผม แม็กนะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ยางปี ยี่สิบ แม็กปี ยี่สิบ นะ รอบคันบันไดมีมาให้ครบหมดแล้วชุดแต่งต่างๆนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะครับ โดยรอบคันเนี่ยไม่มีริ้วรอยตำหนิรอยขีดข่วนแม้แต่จุดเดียวเลย อ่า ให้ดูได้เลยนะครับ อ่า ดูไปเลย เป็นไง สวยไหม สวยแบบสุดอะนะครับผม นี่นะครับผม ต้องบอกกันเลยว่าเซ็นเซอร์รอบคันจริงๆครับ กับ Mitsubishi Pajero ลืมบอกไปนะครับผมนะ กระจกมองมองกล้องก็มีกล้องนะครับผมนะ อ่า ตัวนี้ก็เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนคอท่อมาเรียบร้อยแล้วครับผมนะ นี่เลยครับ สัญลักษณ์เป็น สี่ ดับเบิลยู ดี ก็คือขับ สี่ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะครับผม อ่า ตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่าสุดคุ้มมากนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผมนะ ไปเข้ามาที่ด้านในนะครับผมนะ ตั้งแต่คอนโซลด้านหน้าเลยนะครับผมนะ เบาะเนี่ย เป็น โอ้โห เป็นอะไรที่เรียบหรูนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เบาะสีน้ำตาลนะครับผมนะ แล้วก็เป็นหนัง soft touch แบบนี้นะครับผม คอนโซลด้านหน้ามาพร้อมกับจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี Navigator เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่างๆนานาได้หมดเลยนะ เอาเป็นว่ารวมกันเลยตรงนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็มีกล้องมองหลังครับ รอบทิศทางนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกซ้ายกระจกขวาด้านหลังนะครับผม อ่า เห็นไหม เราถอยเราก็จะเห็นเห็นไหมเราจะเห็นรอบทิศทางเลยนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถัดลงมาครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมนะ รถระดับล้านกว่าบาทอย่างนี้ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นขับสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะครับผมนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องเฉพาะทางตรงเท่านั้นนะ ถ้าจะแบบว่าขับอยู่แล้วเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Paddle Shift นะครับ เป็น Paddle Shift Gear นะ Cruise Control นะครับ สามารถควบคุมมัลติมีเดียได้นะครับ อ่า เกียร์ออโต้ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่า สามารถปรับเป็น manual ได้เช่นกัน ก็คือผลักมา push ผลักมาอย่างนี้นะครับผม ถ้าใครถนัดเกียร์ธรรมดาอยู่ แล้วมาขับเกียร์ออโต้ก็สามารถปรับปรับผลักมาได้เลย แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะตามใจลูกค้าเลยนะครับ คันนี้บอกกันเลยนะว่าเป็น แปด speed นะครับผมนะ เดี๋ยวพาไปทดลองขับกันเลยดีกว่าไป อ่า ต้องบอกกันเลยนะว่าแปดปกติเนี่ยรถทั่วไปเนี่ยห้าเกียร์หกเกียร์เนี่ยก็ขับกันไม่ไม่หมดแล้วนะครับนี่แปดเกียร์นะครับผมโอ้โหเหลือๆกันไปเลย นะ ช่วงล่างนี่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าไม่พลาดนะความรู้สึกผมนะครับตีเลี้ยวโค้งอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยเนี่ย ไม่พลาดนะครับเนี่ย smooth มากนะครับผมนี่ อ่าเป็นไง เดี๋ยวต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับรู้สึกจะเตือนบ่อยเหลือเกิน อ่า ถ้าสมมุตินะครับว่าถ้าเราไม่คาดเข็มขัดแล้วปล่อยให้ร้องไปเรื่อยๆนะครับผม รอบนะครับจะ รอบของเขาเนี่ย จะ เตือนนะเตือนแล้วก็คือจะรอบมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆต้องใส่เบลต์นั่นเองนะครับ อ่า นี่นะครับผม ช่วงล่างแน่นหนึบนะปาเจโร่ โอเคนะครับผมนะ แล้วด้านหลังผู้โดยสารนะครับมองไปอีกทีนิดนึงอาจจะมี หน้าจอขนาดเก้านิ้วนะครับสำหรับตัวท็อปนะสำหรับตัวท็อปเท่านั้นแอร์ด้านหลังอีกนะครับ มีสามตอนเลยนะครับผมนะนั่งเจ็ดคนไม่ต้องกลัวว่าอุ้ย จะร้อนจะอะไรต่างๆครับแอร์ทั่วถึงเย็นกันทั่วห้องกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ป่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับต้องบอกกันเลยผมได้มาโคตรสวยสวยมากๆเลยนะครับผม คันนี้ป้ายแดงออกป้ายแดงเนี่ยล้านหกครับอ่าตีสั้นๆง่ายๆเลยล้านหกวันนี้เหลือเพียงแค่ล้านสามครับผมสำหรับใครที่มาจากช่อง YouTube ของผมเฉพาะคลิปนี้ใช่ไหมครับผมนะผมจัดให้เลยครับเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นกับ เก้าพัน บาทหรือนำเงินกลับบ้านสูงสุด หนึ่งแสน บาทกันไปเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับเหมือนเดิมครับถ้านึกถึงรถมือสองเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมนะสวัสดีครับ